หนูก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามไปเลยแล้วกันนะคะว่า
ครับผม
เปิดตัวไหมคะวันนี้ถือว่าหมอ
โอ้ เอาว่าวันนี้เรามาทำบุญร่วมกันดีกว่านะครับก็อยากเชิญพี่ๆนักข่าวมาร่วมกันทำบุญเผื่อว่าตรงนี้ข่าวกระจายออกไปหรือใครอยากที่จะมา ร่วมเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารที่สภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยต้องเชิญชวนทุกคนเลยผมว่าหลายท่านเนี่ยมีกำลังพอที่จะมาทำถ้าเรามาเนี่ยเราแค่มาเป็นเจ้าภาพแล้วก็เขามีทีมงานจัดให้เสร็จแล้วก็เราก็จะเห็นว่าคนที่เข้ามาเนี่ยโอ้ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ขาดแคลนจริงๆพิการก็มีไงฮะผมว่ามันก็เป็นการกระจาย ตรงนี้ออกไปเพราะว่าเขายังต้องการอีกมากในการที่คนจะมาร่วมบริจาคด้วยกันถือว่าเป็นการ มาทำบุญร่วมกันดีกว่าครับผม
เป็นสายบุญอย่างที่บอกว่าคือเจอ
ใช่ครับ
พอไปทำบุญป่ะคะ
ใช่ครับผมใช่ครับฮะ
ค่ะคุยมากี่เดือนแล้วคะกับ
ก็จริงๆก็ค่อยๆคุยกันมานะฮะก็น่าจะสัก 2-3 เดือนประมาณนี้ครับผมครับ
คือหมอสองก็คือจีบจริงจังเลยวะ
<laughs> ก็ยอมรับครับว่าเราเป็นผู้ชายแมนๆอยู่แล้วยอมรับนะฮะไม่มีปัญหาก็จีบครับจีบ
ชอบน้องตรงไหนคะ
น้องเขาเป็นคนน่ารักครับคือจิตใจดี เป็นสายบุญเหมือนกันส่วนใหญ่ที่เราเจอกันในเบื้องต้นก็เพราะว่าเราไปทำบุญนี่แหละครับเขามีอีเวนต์อะไรไปแจกข้าวตรงนู้นตรงนี้เขาชวนผม ผมไป PPE ไปแจกแมสก็ร่วมกันก็เขาก็ร่วมสมทบทุนกันอะไรเงี้ยก็มันก็เลยมาตรงนี้มากกว่า ครับ
คุย 2-3 เดือนแล้วขอเป็นแฟนหรือยังคะ
คน
ก็ต้องบอกว่าผมใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะฮะเพราะว่าณตอนนี้เราก็ความตั้งใจเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะมันมีอยู่แล้วเต็มร้อยนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่ว่าอนาคตต่างๆมันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับต่อให้แบบโอ้บางคนแต่งงานมาเป็น10 ปีเขาก็ยังเลิกกันได้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ใช้คำว่าเรามีความตั้งใจนะฮะในที่ดี
หมิงมีกำแพงสูงเหมือนกันเราหวั่น
ชาวเน็ต
ครับ
ๆไหมคะว่าจะมีจิตใจยังไง
ก็ ผมคิดว่าถ้าเรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะฮะเรามีความตั้งใจที่ดีเนี่ยนะฮะก็มีกำแพงก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่า มันเป็นคนที่ใช่ต่างคนต่างใช่มันก็คงไปกันได้ครับ ครับ
ชาวเน็ตมองบอกหมอสองมาจีบดาราอีกแล้วตั้งรับอีกแล้วนะเนี่ย
อ๋อ จริงๆมันก็เอาว่าในเบื้องต้นผมเนี่ยต้องยอมรับว่าผมชอบคนหน้าตาดีอย่างนี้ดีกว่า
ชอบคนสวย
ชอบคนสวยนะฮะคือมันก็ คนสวยมันก็มีเยอะนะครับที่ไม่เป็นดาราก็มีแต่เผอิญมันก็เหมือนแบบเขาเรียกอะไรมันบังเอิญได้มาเจอกันดีกว่าพอบังเอิญได้มาเจอกันปุ๊บก็ได้คุยกันแล้วก็มาในทิศทางเดียวกันมันก็ จะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ได้เจอก็ได้ครับบางทีผมก็อาจจะถ้าไปเจอคนที่เขาถูกจริตเดียวกับเราแล้วคุยกันได้มันก็อาจจะไม่ใช่ดาราก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้ครับ
คนมองแบบหมอสองหล่อแบบเจ้าชู้ไหมคะ
โอ้ ก็ผมบอกว่าผมไม่เจ้าชู้ดีกว่านะฮะแต่ว่าไม่รู้คนอื่นจะมองยังไงแต่ที่ผ่านมาก็คือช่วงที่เราโสดเราก็ยอมรับว่าเราก็พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองนะฮะแต่ถ้าผมมีแฟนแล้วผมไม่คุยกับใคร
ค่ะ
ผมไม่คุยกับใครคุยคนเดียวถ้าคุยก็คุยคนเดียว
นี่คือคุยคนเดียวแล้ว
ครับ ใช่ก็ตอนนี้ผมไม่ได้คุยกับใครครับก็ถือว่าเราก็ศึกษากันไปคุยกันไปนะฮะแล้วก็ แต่ว่าเราก็ปิดโอกาสคนอื่นอยู่แล้วนะฮะในส่วนนี้มันก็ ต่อให้มันจะเป็นแฟนหรือยังไม่เป็นแฟนหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราจะคุยในลักษณะแบบนี้เราก็ปิดโอกาสคนอื่นอยู่แล้ว
แต่ว่ามีสาวๆก็เข้าหาหมอสองเหมือนกัน
ฮะ ไม่มีครับไม่มี
หมอสองบอกว่าปิดโอกาสคนอื่นไง
ก็หมายถึงว่าปิดโอกาสที่ตัวเราเองถ้าหากเราไปไหนหรืออะไรอย่างนี้เราก็ ไม่ได้ไปแบบทักทายใครหรือถ้ามีคนมาทักทายเราเราก็เปิดตัวแล้วก็บอก ในความหมายผมคือหมายถึงว่าผมก็บอกแล้วว่าผมมีคนคุยประมาณนี้ผมก็ไม่ได้แบบว่า จะบอกว่าตัวเองเป็นโสดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงมันก็ไม่โอเคอยู่แล้วถ้าอย่างนั้น
มีโอกาสเจอคุณแม่แล้วคุณแม่ว่าไงบ้าง
แม่ดุแม่ดุ
คุณแม่โอเคครับคุณแม่น่ารักก็ไปทานข้าวด้วยกันครับก็ไปทานข้าวก็คุณแม่ก็คุยดีคุณพ่อก็คุยดีคุณพ่อก็ชวนคุยเรื่องตีกอล์ฟเรื่องนู่นเรื่องนี้ก็สนุกดีฮะคุณ
เขาเปิดโอกาสให้เราแบบลุยจีบเลยไหมครับ
ท่านเป็นคนน่ารัก ไม่ได้ห้ามครับไม่ได้ห้ามแต่ก็ค่อยๆใช้คำว่าค่อยๆศึกษาดูกันไปดีกว่า
แต่วันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์คู่อะไรเงี้ยหมอสองตอนแรกนึกว่าจะแบบว่าได้คุย
ครับ อ๋อ <laughs> ก็จริงๆผมว่ามันก็ควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะก็เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวอนาคตมันก็จะมีอีเวนต์อีกเรื่อยๆถ้ามันมีลักษณะทำบุญอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้ามีก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีเพราะผมชอบที่จะอยากให้ คนในสังคมเราเนี่ยนะฮะตระหนักถึงเรื่องของการแบ่งปันนะฮะเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่าโอเคถึงแม้โควิดเนี่ยสถานการณ์มันจะดีขึ้นเราไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มที่อยู่ในประเทศไทย14วันเต็มๆแล้วแต่ยังมีจากต่างประเทศก็จริงแต่เราก็การ์ดไม่ตกนะฮะแต่สถานการณ์โควิดดีแต่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจมันยังคงพังต่อไปเขาบอกว่าพัง10เท่าของต้มยำกุ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวกันไว้เลยนะฮะยังมีคนที่ขาดแคลนอีกมากและต้องการอีกมากอย่างเช่นสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ย ช่วงก่อนเนี่ยที่จะเป็นยุคโควิดเนี่ยจะมีคนมารับของบริจาคอาหารแบบนี้นะฮะอยู่แค่ประมาณสัก200คนโดยประมาณแต่ช่วงนี้ประมาณ 400-600 ต่อวันอย่างที่เห็นเลยครับวันนี้โอ้โหคนแบบเข้ามาที่ผมตกใจเลยเอ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอผมก็ไม่นึกว่า คนจะขาดแคลนขนาดนี้และคนที่มารับของที่นี่ก็เป็นคนที่ขาดแคลนจริงเห็นเป็นคนพิการคนเร่ร่อนนะฮะซึ่งเขาคงจะไม่สามารถจะหารายได้จากทางไหนดังนั้นเนี่ยบางคนผมได้ยินเขาสัมภาษณ์ก็ทำนองว่า แทบจะไม่มีทางได้มาของเงินเลยก็หาทานหารับหาของแจกไปวันๆจนกว่าเศรษฐกิจจนกว่าเขาจะหางานทำกันได้มากกว่าครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ